ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ กลับมาอยู่ในเกม Dragonball Legends นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวหรือแนะนำตัวละครอย่าง Super Saiyan Blue นะครับโกคูที่ปลดเซนไคแล้วเรียบร้อยนะ ก็เป็นตัวละครธาตุสีฟ้าอีกแล้วนะครับ ที่ทำการปลดเซนไคนะค่อนข้างจะมีเยอะมากนะสำหรับธาตุสีฟ้าธาตุนี้นะ สำหรับซูเปอร์ไซยาบลูตัวนี้นะครับก็มาในช่วงเฉลิมฉลองครับครบรอบหนึ่งปีพอดีเลยนะ ก็ปล่อยตัวนี้มาคู่กับเบจิต้านะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูความสามารถภายในเกมกันเลยดีกว่านะครับ โดยตัวละครซูเปอร์ไซยา God ซูเปอร์ไซยาโกคูนะครับเป็นตัวละครธาตุสีน้ำเงินนะครับเป็นสายตีไกลนะส่วน episode จะมาจากการแก้แค้นของฟรีเซอร์นะครับในภาคซูเปอร์เนาะ Art Card Health เนี่ยเป็น Strike Art กับ Blast Art นะครับ Character Tag เป็นไซย่านะครับซุนแฟม Godki แล้วก็ซูเปอร์ไซยา God ซูเปอร์ไซย่านั่นเองนะครับ ทางด้านของ Art Card นะครับ Special Move เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ยี่สิบ วินะครับเมื่อใช้งานโดนเนาะ ทางด้านของ Special Skill นะครับเมื่อกดใช้งานนะครับจะฟื้นฟูเลือด สิบเปอร์เซ็นต์นะครับฟื้นฟูคิ สามสิบ หน่วย แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ยี่สิบ วิด้วยกันนะครับ มาต่อกันที่ Ultimate Skill นะครับเมื่อกด Ultimate Skill นะครับจะเพิ่มพลังโจมตี Ultimate Skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม วินะครับแล้วก็เพิ่มความสามารถลด Sustain Damage Cut คู่ต่อสู้นะครับลง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเวลา สาม วิเหมือนกัน ต่อกันที่ทางด้านของ Ability นะครับ Main Ability เนี่ยจะจั่ว Ultimate Skill ขึ้นมือนะครับแล้วก็ฟื้นฟูคิ สามสิบ หน่วยนะครับแล้วก็ฟื้นฟูเกจหลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคือกลับมาใช้ได้อีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะต่อกันที่ Unique Ability นะครับ Unique Ability แรกนะครับจะบวกพลังโจมตีนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นเลยนะแล้วก็ยังมี buff ที่บวกตามสถานะเวลาต่างๆภายในเกมด้วยนะครับเมื่อเวลาผ่านไป สิบห้า วินะครับจะบวกพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีอัตราฟื้นฟูคิที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับสามสิบ วิเนี่ยก็จะบวกไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มีอัตราฟื้นฟูคิอีก สามสิบห้า นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ ห้าสิบ วิก็จะบวก damage อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีความเร็วจั่วการ์ดหนึ่งเลเวล Unique ที่สองเนี่ยมันจะเป็น buff ส่งผลตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับโดยมีระยะเวลาเพียงแค่ สี่สิบห้า วินาทีนะครับจะมีลดความเสียหายที่ได้รับลงนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับป้องกันสถานะผิดปกติแล้วก็อาการผิดปกติได้ด้วยนะครับ Unique Ability อันที่สามนะครับเมื่อตัวละครนี้เนี่ยโจมตีศัตรูด้วย Strike Art หรือ Blast Art นะครับจะมีการฟื้นฟูคิห้าหน่วยนะครับแล้วก็บวก damage ให้กับ Godki สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเวลา สิบห้า วินาทีด้วยกันนะครับ ส่วน Unique Ability สุดท้ายนะครับก็จะบวกพลังโจมตีอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อตัวละครนี้ลงมาในสนามนะแล้วก็ยังมี buff ตอน late game นะครับก็คือเมื่อเวลาในเกมเนี่ยผ่านไป สี่สิบห้า วินาทีนะครับจะบวกพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวก Blast Damage รุนแรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับโดยตัวละครนี้เนี่ยผมมองว่า มันค่อนข้างจะเสถียรนะมันค่อนข้างจะไม่โกงเหมือนเซนไคตัวอื่นนะครับมันเล่นได้แบบในกรณีที่พอดีนะครับไม่โกงเวอร์จนแบบน่าเกลียดจนทุกคนต้องหาเซนไคเอามาสู้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไป test ตัวละครในโหมด PVP กันเลยแล้วกันนะครับ โอเค เปิดมาเกมแรกครับ เราเจอเป็นแท็กฟิวเจอร์นะครับ ผมมองว่าถ้าโกคูเนี่ยจะเก่งขึ้นหรือน่ารำคาญขึ้นเนี่ยต้องเล่นคู่กับวาโดสนะครับ ผมว่าน่าจะทำอะไรได้หลายอย่างเลย
まあ、
เจอเป็นเบจิต้าสีม่วงครับ
さすがサイヤ人。
อืม เป็นการลดคีแล้วก็ลดอัตราการฟื้นฟูคี บัสอาร์ตไป โดนครับ สไตล์ไปครับ โอเค เราโยนการ์ดฟ้าไปเลยดีกว่า ปึ๊บ ปับปับเปลี่ยนเป็นเบจิโต้บู โอ้โห ครึ่งหลอด เอาดิ เทพทำลายล้างจากจักรวาลที่หก โอเค โดนตอกมาครับ บัสอาร์ตไป ได้นะ ต่อยต่อยต่อย อีกหนึ่งที กระดึ๊บ เขากด อีกทีนึง โอเค สวย สไตล์ไปครับ โอเค เราต้องเปลี่ยนตัวเป็นวาโดสนะครับ
お任せを。
เพราะจะทำ damage ได้แรงกว่าโกคูที่เป็นท่าสีน้ำเงินที่เจอกับสีเขียวนั่นเอง โอเค เรามี Rising แล้วนะ แต่ว่าเกมน่าจะจบเร็วไปหน่อย เรายังไม่ใช้แล้วกัน เอาไว้ใช้ตอนโดนเขาพลิกกลับมา ต่อยไป บัสอาร์ต โดนเต็มๆ เปลี่ยนเป็นชัมป้าครับ สไตล์ โอเค กดเมนาบิ จังหวะนี้ต้องสไตล์อาร์ตก่อนนะ ผมกลัวเบจิโต้มานะ นั่นไง แล้วเป็นเบจิโต้มาจริงๆครับ อืม แล้วก็น่าจะตายครับ บัสอาร์ตไป กด ultimate skill ครับ ท่านี้เป็นท่าที่ว้าวมากนะครับ ในตอน preview ครบรอบหนึ่งปีนะ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเปลี่ยนได้อะทำไมเขาเปลี่ยน cover ได้สองทีอะตอนแรกเขาเปลี่ยน cover เบจิโต้บลูแล้วนะ แล้วผมก็ไม่ได้ทำหลุด combo นะ ทำไมมันเปลี่ยนได้ซ้อนกันอีกวะ หรือมัน PVP ใหม่เหรอ อะไรการเปลี่ยนครบได้สองทีเหรอ <laughs> งงเลยครับ สตาร์ทไปครับ อึ้งไปเลย <laughs> บัสอาร์ตไปก่อน โอเค แต่เกมนี้ก็ยังเป็นของเราอยู่นะ ตายไหมปึ๊บ ปักปักเหลือสามหมื่นแล้วฟื้นเลือดกลับมาครับ บัสอาร์ตไปครับ อืมเดี๋ยวเรากดออกไปเลย โอเค ไม่ จี จี กันเกมนี้ แปลกๆ อ่าเกมนี้เป็นการปะทะซุนแฟมเซนไคนะครับ โอ้โห ค่อนข้างจะเป็น ตอนนี้น่าจะเป็นทีมที่อยู่ tier สูงๆมากๆนะสำหรับทีมนี้นะ เพราะว่าเซนไคก็เยอะ แล้วก็ตัวละคร tier Z ก็เยอะด้วย โอเค เริ่มมาเจอเป็นโกฮังก่อนนะครับ เขาไหลกระแทกมานะ ปึ๊บ โอเค สไตล์ไปครับ อืม แรงว่ะ โกคูตัวนี้ก็แรงครับ แรงเหมือนกันนะเนี่ย แล้วโกคูเซนไคสีน้ำเงินอีกแล้ว ทำไมมันเยอะขนาดนี้ สไตล์ไป แต่ว่าข้อดีของโกคูบูของเราเนี่ยดีกว่าตอนช่วงต้นเกมนะครับ damage ที่ออกมาเนี่ยจะดีกว่าโกคูไอเซนไครีเจลิมิเต็ดตัวนี้นะ ฮึบ เก้าห้าห้าครับ อ่า เรียบร้อย เตะออกไปให้เปลี่ยนตัวตายนะ โอเค เปลี่ยนเป็นซูเปอร์ไซยาสามครับ สามัด โอเค พอดี คิพอดีเลย ชาร์จหน่อย ฮึบ อือหือ หลบครับ ถอยมาก่อน อืมเขาหลบได้ โอเค เขา Blast Art มานะ สไตล์ตามมาครับ ด้วยที่ซามัดของเราเนี่ยเป็น regen นะครับ มาเลยโดน damage แรงนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นโกคูนะครับ เพราะว่า Ultimate Skill ของตัวนี้จะทำการตัดเลือดเรา แล้วก็ทำให้เราหมดสติได้นะครับ แต่ว่าโกคูเราเนี่ยมีสถานะยกเลิกทั้งสองอาการเลยนะ เห็นไหม ไม่ติดอะไรเลยนะครับ ถือว่าดีมากในช่วงต้นเกมนะ แล้วก็ตอนช่วงหลัง สี่สิบห้า วิหายไปเนี่ย มันก็จะกลายเป็น damage แทนนะครับ ของ Unique Ability ที่สี่นะ ก็จะบวกพลังโจมตีอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Burst Damage อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาทดแทนในช่วงที่ สี่สิบห้า วินาทีแรกนั่นเองนะ ถือว่าทำมาดีนะครับ buff ทีละน้อยๆนะ ไม่เหมือนกับตัวละครอย่างโกฮังตัวนี้นะ แม่งลงสนามมาแม่ง buff damage แม่ง สามสี่สิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> Burst ทีขี้ไหลนะครับ ไม่มีความสมดุลเลยนะ แต่โกคูตัวนี้ทำมาได้สมดุลนะ ก็ทำแบบนี้มาบ่อยนะ เกมจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ จะได้ไม่เจอโกฮังทุกเกมไง ฮึบ ไม่น่าตายนะครับ เปลี่ยน cover มาจังหวะนี้ ยังเหลือรอด หลบสวยจังหวะนี้เรียบร้อย ลาก่อน อืม หลบครับ โอเค เรียบร้อยครับ สไตล์ไป สไตล์ทีนึงครับ เราปิดฉากด้วย ultimate skill โกโก้เลยนะเพื่อน โอ้โห ตายก่อนละ โอเค ไม่เป็นไร จี จี ครับ เกมนี้ อ่า Godki เหมือนกันนะครับ เป็นตัวละครที่ใช้เก่าๆหน่อยนะ แต่ว่า โอ้ย good game เขาเยอะมากนะ เยอะกว่าผมอีก อ่า สวัสดีเบจิโต้บลู เอาไปก่อน โอ้ย โดนกระแทกมาครับ อือหือ สไตล์มาครับ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นโกคูบลูนะครับ มาดู damage ที่ได้รับมา โหแทบจะไม่เข้าเลยนะครับ สีเขียวก็แล้วนะครับ ทำอะไรบ่ได้ไง <laughs> ตีข้าไม่เข้าหรอกเว้ย สไตล์มา อืม เออ อย่ากระแทก ต่อยต่อย เขาเล่นนิ่งนะ เอาแล้วไง สวยครับ เล่นนิ่งสุดๆไปเลยว่ะ เย่แล้ว บัสอาร์ต แรง โอเค การ์ดหมดมือ กดเมนาบิ สไตล์ไปครับ เหมือนจะหลบได้ อือหือ วิดีเฮ้ย เกือบ เราเกือบเสียท่านะครับเมื่อกี้นี้ โอ้โห แล้วลดคีเราอีกแล้ว โอ้โห เล่นดีสุดๆไปเลย อือหือ หิวละเลือดเต็มหลอดเหมือนเดิมครับ เราเสียเปรียบอยู่นะครับ ต่อยต่อยต่อยไปก่อน อือ แล้วคิไม่รีครับโดนพาโดสกดการ์ดเขียวไปเวจิโต้บูมาแล้วโอ้โหสวยงามอือ ตัด combo หน่อยโอเค นี่ไง โอเคเกมเปลี่ยนเลยจังหวะนี้เกมเปลี่ยนเลยครับ แต่ว่าคิไม่พอนะ Rising Rush ไม่ได้นะครับ กด main ability เลยฝังศพซะ อือ น่าจะเปลี่ยนวาโดสมาทันครับอือไม่เป็นไรไม่เป็นไร Final คาเมคาเมห้าครับจ้า โอ้ โหแรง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 อยู่ ปึ๊บวัสอัพคิดว่าจะรอ Rising Rush ตอนแรกเห็นนิ่งนิ่ง อือ เสียวเล็กน้อย นี่ไงล่ะหลบได้จังหวะนี้สวยเลยเรียบร้อยกดการ์ดเขียวฟื้นเลือดกลับมาแล้วสไตล์ไปครับปักปักปักอืมแรงมาก อ๋อแล้วกดออกเลยนะโอเคเกมนี้ จี จี ครับ
もっと修行したらまた戦おうな。
โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะสำหรับโกคูบลูนะครับเซนไคตัวนี้นะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเนี่ยผมจะเอามาทำคู่กับชุนแฟมนะครับเออเอามาเล่นกับโกฮัง แอล เอฟ ท่าสีแดงไปเลยไงเอาให้มันโกงที่สุดไปเลย <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบาย
勝負はこっからだ。まだまだこんなもんじゃねえぞ。一丁やっか。